ที่มึง
และนี่คือเบื้องหลังในการทำเซิร์ฟ
เหี้ยนี่ เหี้ยเว้ยคุยพี่สัตว์ไอ้เหี้ยกูนั่ง
ไม่เป็น CEO ก็ต้องหาอาวุธดีๆดิ
อาวุธพ่อมึงดีพี่ไอ้เหี้ยเกี่ยวคุยไอ้เหี้ย
อาวุธดิบ
อะไรวะน้อง
มึงอะไรอะพี่ไอ้สัตว์
ผิดอะไร
ผิดที่มึงไม่ช่วยเหี้ย ตีนเนี่ย
แต่เลอเฮียนี่ได้คูณเท่าไหร่วะ 4.5 ยูเรเนียมอะ3 มิททิว3อัน ไปอัน
แมกมาได้5เลยเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยคือใครไม่ใช่ช้อนกลางคือแบบตายไอ้เหี้ย
สาธุสาธุขอให้ดวงแห่งการทำความดีในเซิร์ฟ Minecraft กูจงจุติที่ดาบเล่มนี้
กูบอกเลย ชื่อโคตรเท่อะ
สาธุอย่าหลุด rate คาตานะ คาตานะ คาตานะ
ความดีไม่มีพี่มึงไม่มีความดี
ลุย ที่ 2 1 go shoot ไม่ใช่ไอ้เหี้ย คาตานะ คาตานะอะไร โอ้ย แต่น่าจะดีอยู่มั้ง damage ขอดูหน่อยตึง ตึง ตึง
เอาเป็นเสาได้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 เอาบล็อกนี้ใช่ปะเป็นเสา
ห้าเว้นเสาห้าเว้นเสา
เชี่ย <laughs> ที่ damage ดาบมันกากจังวะ ที่กูใช้อยู่60ตีมาใหม่69โอ้ ที่ได้ buff ไม่ดีด้วยพลังชีวิต -10 ความเสียหายและแรงเพิ่มขึ้น เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ดาบกูอยู่ไหน 15% พี่เชี่ยแตก โอเค ตีบวก5ไปก่อนแล้วกัน ถอดรูนออกดิ โอ้ ไม่ต้องหรอมั้ง รูนกูแม่ง นี่เป็นล้านเลย เผาไหม้ 9% กับ 22 นี้เล่นเป็น เนชิประเบิด ที่ทำไมบางคำก็เป็นภาษาอังกฤษบางคำเป็นภาษาไทยวะ มีขโมยชีวิตฟื้นฟูความเสียหายวะ ดูดเลือดเหรอ กูแวมไพร์เหรอ ระเบิด39 36 กับ 9 หรือกูจะใส่ขโมยชีวิตดีวะแต่กูอยากได้ตีไวนะ เฮ้ยกูไม่ได้คุยกับมึง ความเร็วในการโจมตี มีอันเดียวอะดิ ใช่ปะมี2อัน อันนี้เพิ่ม 5% กับระเบิด อันนี้ 13% นี้ 6% มันตีรูนรวมกันไม่ได้เหรอวะ 10% 18% กับเผาไหม้มันใส่อันนี้ไปแล้วกัน แต่อยากใส่อันนี้มากเลยอะ ดูดเลือดจะตันแล้วอะ ไอ้รูนดาบอันนี้ที่กูใส่อยู่คืออะไรวะ ความเร็วโจมตี 16% เผาไหม้ 7 กับ 21 ใช่ไหม กี่เปอร์เซ็นต์นะเมื่อกี้ที่กูพูด เอากากว่ากากกว่า แล้วก็แร่ตา มีอยู่ 76 อัน อันนี้ชอบบัง มิทิว หรือจะตีชุดเกาะดีวะ ลองตีชุดเกาะเดี๋ยวมา ใส่ไป8เลย นี้ใส่ไป10เกาะหนัก 44% เนาะ จัดไป ถ้าหลุดเลทขอให้ข้าวเป็นเกย์ และแอลก็เป็นผัวไอ้ข้าว อะไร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 หมวก วิตีพลาดอันหนึ่ง วิตีพลาด2อัน เฮ้ยแต่ผลงานชิ้นนี้อีก 100% กัน 94 damage ว่ะเชี่ย มี buff พลังชีวิต-10ความร้ายแรงเพิ่มความเสียหายทางกายภาพเพิ่มขึ้น 15% นะ โคตรเยอะเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย บุรี บวก5ไปบวก5เออ5ติดพอเลย ก็ตีรูนใส่ Berserker เสริมความเสียหายทางกายภาพและความเร็วในการเคลื่อนที่ขึ้นไปอีก 12% เป็นเวลา 5 วิ มี cooldown 55 วิ ใช้งานเมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 35% อันนี้ Berserker 12 เป็นเวลา 7 วิ 12% เป็นเวลา 5 วิ อันนี้มันจะดีกว่า 13 เป็นเวลา 6 วิ 13 เป็นเวลา 5 วิ 25% เป็นเวลา 5 วิ ไอ้เชี่ย พลังชีวิต น้ำ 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 ไม่ดีฮะ ตีอันนี้ไปก็ได้ ระยะการวิ่งเพิ่มขึ้น 14% ไปชุดเกราะไปเลย ไม่มีแร่แดงตีเราแหละ ผสมกับออบซิเดียนไหม นี่ ได้ชุดเกราะเบานะ แล้วก็ ยัดเข้าไปอีก 10 ขนาดกลาง เกราะหนักยังไม่ได้ก่อน ถ้าเป็น ประมาณ10 13 ก้อนเนาะ จะลองดีไหม obsidian ก็กากอยู่ ก็ เก็บไว้ก่อนละกัน รอกางเกงกับเสื้อดีกว่านี้ ยังเจ๋งยังรอ